เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับนายอีเซอร์นะฮะ ในรายการผสม OVER งบน้อยเดอะซีรีส์ อี พี ที่ ห้า นะครับ วันนี้เราเตรียมทุนมาทั้งหมด สี่ เอ็ม นะครับ แล้วก็วันนี้ผมมีเป้าหมายที่จะผสม อ่า เป็นของแคทผสมกับ แหวนสีทองนะครับ แหวนแรนั่นเอง ซึ่งแหวนนี่เรายังไม่เคยได้นะ เอาจริงๆแล้วแต่ผมไม่ได้ซื้อเตรียมไว้นะ ผมเตรียมเงินมาแล้วก็จะซื้อให้ทุกคนดูเลยนะครับ ว่าผมมีวิธีการซื้อยังไง อย่างแรกนะครับ เราเปิดช็อปยูเวอร์มา ก็ค้นหาไปเลยครับ แหวนแร ในตัวผมไม่มีแหวน เอ้ย มีแหวนแรชิ้นหนึ่งนะครับ แต่อยู่ในไอเขาเรียกว่าใน ในโกดังนะ ในโกดัง โอเค ตอนนี้มีแหวนที่แสนสามนะ เดี๋ยวผมขอเช็คแหวนไปเรื่อยก่อนนะ ว่ามันมีราคาอะไรบ้างนะครับ อ่า แหวนแสนสี่นะ โอ้ ราคาตึงอยู่อะ มาจังหวะนี้แล้วก็ เอ็ม ขึ้นไง แสนสี่ แหวนล็อกเกอร์น่าจะ ขายเยอะสุดแล้วครับ แต่ราคาน่าจะเอาเรื่องอยู่ แสนสามว่ะ งั้นผมซื้อแสนสามก่อนแล้วกัน เพราะเฉลี่ยมันอยู่ที่แสนสามเนาะ น่าจะซื้อประมาณยี่สิบวงนะครับ ยี่สิบวงก็ประมาณสองจุด ตีไป สาม เอ็ม นะครับ ประมาณ สาม เอ็ม เพราะว่ามันมีราคาที่แตกต่าง อย่างเช่นเนี่ย สามจุดห้า เอ้ย แสนสามห้าพัน อย่างเงี้ย มีอะไรอีกที่ผมยังไม่ได้หา อ๋อ General แหวนของจีนนะครับ นี่ แสนสามก็มาฮะ ตอนนี้เฉลี่ยอยู่ที่แสนสามเนาะ ราคา แสนสี่ ขอเก็บไว้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาซื้อ อย่าลืมนะครับว่าเราต้องซื้อเป็นของแคชอีกนะครับ เดี๋ยวขอไปดูราคาของแคชก่อนนะ เดี๋ยวผมจะผสมเป็นหลังนะครับ เพราะว่าผสมหลังเนี่ยมีโอกาสได้ผสม เก่าแล้วก็โอเวอร์นะ ราคา แพงกว่าทุกทุกชิ้นเลย ครับโชคร้ายหน่อยก็จะได้ Galaxy นะครับ <laughs> ขออย่าได้เลย แต่ถ้าเป็น High Up หรือว่าเป็นเครื่องประดับนี่มันจะ อ่า ราคามันจะแพงแค่โอเวอร์นะครับ แต่แพงไม่สุดด้วยนะครับ ประเด็น อ่ะ มีแปดชิ้น แล้วก็ของแคทอ่ะ ของแคทไม่มีนะครับ หาต่อแป๊บนึง โอเค เราเจอที่แสนสี่นะครับ งั้นก็ซื้อที่แสนสี่เลยละกัน ขยับขึ้นไปทีนิดนะฮะ เดี๋ยวของมันไม่พอเนาะ ตอนนี้มีเท่าไหร่ละ อีก เก้าชิ้นนะครับ ครบ โอเค งั้นก็ อันที่แสนสี่ห้าละ เจเนอเรล แสนห้าก็ได้วะ ผมจะทำคลิปให้ทุกคนเอง อ่า อีกสามชิ้นแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไม่ตังค์ไม่พอนะ <laughs> ตังค์ไม่พอซื้อของแคท โอ้โหแสนแปดอ๋อ นี่ไง ไม่ใช่ โอ้โห ราคาพี่ก็แรงเกินพี่ชาย แสนสี่โอเคแสนห้าแสนห้าแสนห้าซื้อมา สอง สามโอเคโอ้โหเหลืออีกตั้งเยอะเดี๋ยวนะ เพราะมันต้องเก็บไปซื้อไอ้ กล่องคัสตอมนะครับอีกยี่สิบชิ้นก็เป็น หนึ่ง เอ็ม ตอนนี้เรามีงบซื้อของ เก้าแสน นะครับ เดี๋ยวผมขอไปซื้อไอ้หลังทอนก่อนนะ หลังทอนน่าจะถูกนะครับ ไม่แน่ใจนะ สามหมื่น โอเค ก็ราคาเคยซื้อมาปกติ ก็เลยอีก สามแสน ก็ซื้อแหวนได้อีกสองวง อ่ะ เอาให้มันสุดๆ ไม่ได้ก็ไม่รู้ว่า จะเรียกว่าไงล่ะ มันมีล็อกเกอร์ใช่ไหมล็อกเกอร์ ล็อกเกอร์เท่าไหร่วะ จำไม่ได้ละ อ่า แหวนล็อกเกอร์ แสนห้าโอเค โอเคเลย อืมอืมเกือบตุยแล้วกู โอเค เป็นประวัติการเลยนะครับ ที่เราซื้อแหวนล็อกเกอร์ แหวนไอสีทองเยอะขนาดนี้นะครับ อีกสองชิ้นเอง จะเต็มช่อง แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะเราต้องแบ่งมาซื้อไอ้ custom กล่องผสมนั่นเองนะครับ ยี่สิบเอ็ด พอดี จาก ห้า เอ็ม นะฮะ เอ้ย จาก สี่ เอ็ม นะครับ และแค่นี้ ตังหายหดหาย ขออนุญาตเปิดแป๊บ เขาเรียกว่าการทำคอนเทนต์ผสมการลงลงทุนนะครับ ถ้าได้โอเวอร์มาก็ เดี๋ยวขอดู ขอเช็คหลังโอเวอร์หน่อยดิ ขอเช็คหลังโอเวอร์หน่อย <laughs> ไม่รู้ว่าเปิดได้แล้ว แต่ขอเช็คของก่อนแล้วกัน หลังโอเวอร์เดิมๆ สาม สามจุดเก้า ยังไม่คืนทุนเลยอันหนึ่ง <laughs> ทำเพื่อใคร ทำเพื่ออะไร ไม่เข้าใจ โอเคฮะ ก็ไปเริ่มผสมกันเลยนะครับ ก็เป็นที่แหลนแหวนแลนแล้วก็ของแคทนอนที่ผมบอกต้นคลิปนะฮะ ปึ๊บ ถ้าติดนี่ตกใจเลยนะพี่ชุย เฮ้ยมีคนเปิดได้แลแลลิงนะครับ อุ้ยได้ของแรกแล้วว่ะเชื่อใครวะ ไหนชื่อเราวะ มีชื่อเขามีชื่อเรานะครับ ไปอีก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  อีกสองชิ้นถ้าไม่มาผมเปลี่ยนเซิร์ฟเทคนิคเก่านะครับเปลี่ยนเซิร์ฟทุกครั้งได้ทุกครั้ง โอเคเปลี่ยนเซิร์ฟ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  กลับเซิร์ฟเดิมครับสี่เจ็ด ใครที่ไม่รู้นะครับว่าถ้ามันได้แล้วมันจะขึ้นยังไงมันจะขึ้นทางข้างๆนี้นะครับว่า เราผสมติดนะ ตอนนี้ยังไม่ติดเหลืออีกสิบสามกล่องโอ้โหหายไปแปดกล่องแล้วเหรอ โคตรไว อีกสิบสามกล่องนี่โชคจะมาหรือเปล่าน้อขอหน่อยนะ อ่ะแหวนแหวนไป บ้าๆหน่อย เรียบร้อย ไม่มานะครับ ถ้ามาจะมามุมนี้นะดูนี่ปึ๊บมาแน่นอนอย่าง มา อย่าง มาแน่นอน ทำไมตอนนั้นมันติดเอาติดเอาหรือว่าทำไมตอนนี้ไม่ติดแล้ววะ ล็อกผลเหรอครับแต่ว่าอัปเดตใหม่ ชึบ ตรงทองมา เออมันได้อย่างงี้ เออไม่มาอีกไม่มาอีก เอ้ยยังไม่มา เออมันได้อย่างงี้ สักชิ้นไม่มาให้ผมเลยนี่โอ้โหหมดละ โอ้โหหมดละ ขออีกสัก เอ็ม หนึ่งนะ <laughs> ขออีกสัก เอ็ม หนึ่งนะเดี๋ยวก่อนนะ อ่า มีวีไหนขายบ้างเนี่ย ลูฟี่ วี สามห้านะครับ แซด เอ็ม ลูฟี่ งบบันปลายนะครับจาก สี่ เอ็ม ตอนนี้เป็น ห้า เอ็ม ละ จะมาสักกล่องให้ผมหรือเปล่าเนาะ แหวนทองก็ยังไม่มานะ รู้สึกว่าเรทผสมตอนนี้มันงอมเย้เท่ โคตรเท่เลยเบบี้ซับ โอ้โห บวกสิบหรือยังบวกเจ็ด โอ้ออลบด้วยนะทุกคน อ๋อเขาแต่งออลบ คือลดสองทีอ๋อนี่คือต้องรอรีอีกนะครับ แต่อันติอันติเมตหมดเลยวะแล้วตัดโคตรตึงตัดสามพันหกเดี๋ยวนะขอขอแวะหน่อยนะขอแวะแป๊บนึง เชี่ยอัลติเมตซามูไรว่ะ เฮ้ย เขาโคนเหรอ เจ๊ แล้วออร่าโคตรสวยปิกาจู ปิกาจูเลยนะ หนึ่ง เอ็ม ครับพี่ชาย หนึ่ง เอ็ม ก็ซื้อได้ ครับ มา มาฮะ เราได้กล่องมา ยี่สิบ กล่องแล้วครับ เออ ขอสักชิ้นหนึ่งก็ได้ให้ผมใจชื้นหน่อยดิ ให้ผมแบบ มีกำลังใจในการผสมต่อได้ไหม เผลอกดออกอีก โอ้โห โคตรงอมอ่ะ เดี๋ยวขอสลับหน่อยนะ เป็นกระเป๋าอันแรกแล้วก็เป็นแหวนที่สองแล้วกันครับ เออยังไม่มาอีก โอ้โห โอ้โห มา ยัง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  มา โอ้โห เหลืออีกสามหมื่นป่ะ อีกสามหมื่นก็ทอนต่อเลยครับ รู้สึกเศร้าเนาะ มัน เฮ้ย สอง รู้สึกเศร้าว่ะ ถ้าผมเอามาผสมอีก จะมาอีกไหมเนี่ย มันต้องเป็นของแคสแบบ ของแคสแบบเป็นเสื้อกางเกงอะไรเงี้ย แล้วมันไม่ตรงคอนเซปต์ของเราอะ คอนเซปต์ของเราคือผสมแบบประหยัดใช่ไหม แต่มันไม่มาเลยอะ โอ้โห สามสิบเจ็ดกล่องเป็นเงินทั้งหมดหนึ่งจุด อ่า สอง เอ๊ะ ไม่ถึงสอง เอ็ม แต่เงินทั้งหมดที่ผมเติมไปก็ประมาณ ห้า เอ็ม นะครับ ที่ใช้ไปทั้งหมด คือไม่ได้เลยอะ แหวนทองที่ซื้อมา สิบแปด ชิ้นไม่ได้เลย แล้วก็ของแคสอีก ยี่สิบเอ็ด ไม่ได้เลย งอม งอม โอเค ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ จบไปแล้วนะครับกับ อี พี ที่ห้า ผมลงทุนแบบเบิ่มๆนะฮะ นึกว่าจะ ได้กลับมาแบบเบิ่มๆเหมือนกัน แต่ก็นั่นแหละฮะ งอมตามระเบียบนะครับ งอมจริงๆที่ไม่ได้งอมเล่นๆนะครับ โอเค ไว้เจอกัน คลิปหน้านะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่นะ แต่แต่ขอเก็บ เก็บเงินจาก เอ็ม ก่อนแล้วกันนะ เงินทุนน้อยๆเนี่ยลำบากแท้ ไว้เจอกันคลิปหน้าผม บายฮะ